เมื่อวานเขาก็ได้ติดสินบนฮาดินสัญญาอยากสกกับฮาดินไว้ว่าจะาพามาคิดชื่อคาเฟ่ละนางก็คือแบบนอนก่อนนอนก่นนอนนอนเนาะแม่นอนอื่นตื่นมาไปคิดชื่อคาเฟ่ว่าสัญญาส่นเลยปัสสานอนก็นคิดชื่อคาเฟ่คะคิดชื่อคาเฟ่คะตื่นมาก็คิดชื่อคาเฟ่ก็เลยเป็นมือนึงที่ว่าบุ่ได้พา เน่กะมื้อนี้ารินไ่ได้ไปห้องเฮียนะไปห้องหมอพาไปเป็นปวดมาเพิน่นบ่สบายก็เลยว่ามื้อนี้พักเฮียนหนึ่งมื้อแล้วก็พานางมาเนาะถึกใจยกใหญ่ตอนใดก็อยากมาอันนี้ก็จะเป็นลินเอาะฮาลิ้นบ่ยอมลินตัวนี้ย่าน เ้าแย่ยังกบูฮูเนาะวอลินแต่ว่าตัวอื่นฮันลินเมือ่อยกเว้นตัวนี้ลามาลินอันนี้เขาเรียกเอินตึกเวทถ้าภาษาเกาหลีก็เอินนักซีนักซีแฮวอ่าฮัดลินตึกตึกแล้วก็ตกตกเนาะฮัดซึ่งกับรุ่นฮัาซึ่งอันเฮดโปเปนยังเฮดโปเป็นมีแต่ได้แต่เบิ่งเอ้ยจับได้ป่าหนึ่งตัวนี่นะตัวที่สองก็ตั้งใจมีความแบบ ตั้งใจจับเป็นได้ก็ได้อ่าอีเมจจับได้ตัวหนึ่งเอาให้ฮะซึง่งดึงออกกับบุ้งหู้ยังงงอยู่อันนี้ฮะซึ่งก็อยากไปวันนี้แต่อยากไปในวันอยากไปในมีความย่านในเนาะแล้วเขาก็เปลี่ยนมาลินตัวใหม่ของตัวเองมาลินเลยหันมาลินของเมย์แดนบักเสบเอ้ยใส่แล้วก็บบุ้ง กับยูนีกับมีเครื่องลินเล็กน้อยหลายอย่างมอนี้กับมืออันสองสมองก็3สามหมื่นโบนเนาะประมาณเงินล่าก็ประมาณหกหมื่สามแสนปลายนี่ลหละแล้วก็ยังเฮากระสังของกินมากินนำแนวประมาณิดอยูประมาณสี่สิบปลายพันสี่สิบปลายพันวอนรวมๆมอนี้แล้วอันนี้ก็เล่นไปเอามีเครื่องร้นตกรดนตีทึกใจฮาลินนี่ออกมาแค่จุ้เก้ สกัมนมันเดินสมใจเลยสองสมงว่าห์แเล่นไอดเวลากับละว่ะก็คือวายสองสมมงเอาไปปอยอยู่นี่เล่นไปเล่นมาฮารินก็อยากใส่สุดเจ้าหญิงอยู่นี่ก็มีสุดให้ใส่แต่ว่าเวลาใส่เขาจะบอให้ทอเสื้อข้างในออกเนาะให้ใส่นุ่งกับเสื้อที่เทาไปเลยแล้วก็เวลากินอาหารเขากว่าให้ใส่ อันนี้ก็จะเป็นทารินยูน้องนาะบอกให้น้องออกไปพอให้น้องเข้ามาสินะนางแบบเออมีการแบบแต่งหน้าเนท่าลิบตาตาปากเลยแม่กับน้องก็ได้แต่นั่งเฝ้าอยู่ข้างนอกมัวให้แม่เข้าไปนําก็บอกนางไปเบิ่งกระจกแม่ลูกเบิ่งเงียมงามโบนังก็ไปเบิ่งตัวน้อยเนาะอันนี้ก็พาขี่รถแม่ก็นำ่านแต่ฮาโลอาซึงสีล่มเนาะพา ถธอแล้วหันเ็นฮารินล้มหัวกระตั้งแซนฟืนมันแบบมันหลุดก้นนะนะมันก็นเลยล้มล้มตกหัวเอาความบนบนเซลเซีนะหนักนะหนักแบบนี้มาฝากเนาะสำหรับลูกๆก,ก็เนอ,อหน้าหักสำหรับแม่แต่สำหรับคนอื่นก็บโบ้โห้เนาะฝากเอนดูอันฟงวงเฮาเน่เนาะเจอกันใหมค่คินหน้า